มีผู้ขึ้นไปบ่ จ้ะ ขึ้นบ่บุ
อ่าขอเสียงเพลงเบาลงนิดนึงนะคะ ขอเสียงเพลงเบาลงนิดนึงนะคะ อ่าเด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง เด็กๆสวัสดีท่านผู้อำนวยการและผู้บริหารของเราพร้อมกันค่ะลูก สวัสดีค่ะ ค่ะโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะคะ ดรณรงค์ลาภเกินนะคะกล่าวทักทายเด็กๆ แล้วก็อวยพรเด็กๆนะคะ เนื่องในวันคริสต์มาสด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีลูกๆทุกคนด้วย วันนี้แต่งชุดแดงกันมาน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญชื่อว่าวันคริสต์มาส เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเยซู ทำกิจกรรมเหมือนกันทั่วโลก เราเป็นคนไทยก็ทำกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันนะฮะเพื่อให้เหมือนกับประเทศอื่นๆเขา วันนี้จะมีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นลูกจะได้พบกับพี่หมีภู ลุงซันตาคลอส และการแสดงของคุณครูด้วย ขอให้ลูกมีความสุขในวันคริสต์มาสนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านนะคะชมการชมกิจกรรมด้าน